สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการเซียเปานิวรีพอร์ตข่าวสารองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย โดยท่านนายกนกอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย มามอบเตียงสนามให้กับโรงพยาบาลพญาเม็งรายในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ ท่านนายกคะวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ เราได้นำเตียงสนามนะคะ ซึ่งเราได้รับมอบมาจาก SCG ค่ะ มาเป็นสื่อกลางให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย โดยท่านนายกนกอาทิตย์ธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย มาส่งมอบทานน้ำใจนี้นะคะ ให้กับโรงพยาบาลพญาเม็งรายในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีเจ้าท่านผอ.คะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอพญาเม็งรายนะเจ้าโรงพยาบาลพญาเม็งราย โดยมีทางคุณหมอนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาเม็งราย ก็เป็นผู้ดูแลและบริหารจัดการอยู่ที่นี่ วันนี้นอกเหนือจากในส่วนของเตียงสนามนะคะ ซึ่งได้รับการบริจาคมาจากมูลนิธิ SCG นะคะ มอบมาให้กับพี่น้องประชาชนคนในจังหวัดเชียงราย ซึ่งรอบนี้เป็นรอบที่2ละนะคะ มอบให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อนำไปใช้กับในส่วนของผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยที่ได้รับการติดเชื้อโควิดนะคะ บอกว่าจะอยู่ในส่วนของโรงพยาบาล ศูนย์พักคอย หรือจะอยู่ในส่วนของ ที่ทำ HI ก็ดีนะคะ ที่เปิ้นขาดแคลน และในขณะเดียวกันวันนี้นะคะ เรามาที่โรงพยาบาลนี่เพื่อนำวัคซีนชิโนฟาร์ม ซึ่งได้รับการจ่ายงบประมาณอันเกิดจากภาษีของประชาชนคนเชียงราย ได้รับอนุมัติจากในส่วนของสภาคือท่านสจ.นะคะของเฮาในแต่ละอำเภอท่านก็ร่วมกันในการอนุมัติซื้อวัคซีนชิโนฟาร์มเพื่อประชาชนคนเชียงรายจำนวน 100,000 โดส หรือให้กับประชาชนจังหวัดเชียงรายจำนวน 50,000 คนกระจายไปทุกๆอำเภอและวันนี้ที่อำเภอพญาเม็งรายแห่งนี้ก็นำมามอบให้วันนี้จะฉีดอยู่จำนวน 500 นะคะ ประมาณ 500 กว่าคนนะคะ แต่ทั้งอำเภอพญาเม็งรายจะได้รับวัคซีนอยู่ประมาณร่วม 2,000 คนนะคะสำหรับในส่วนของอำเภอพญาเม็งรายแห่งนี้ จะเห็นว่าการกระจายของวัคซีนชิโนฟาร์มนะคะเราจะกระจายเพื่อความทั่วถึงไปในแต่ละอำเภอกระจายลงไปอย่างยุติธรรมนะคะ แต่ในส่วนของผู้ที่บ่ได้รับในส่วนของวัคซีนซิโนฟาร์มท่านก็ยังจะมีวัคซีนของรัฐบาลมอบให้บอกว่าจะเป็นในส่วนของซิโนแวคก็ดีในส่วนของแอสตราก็ดีซึ่งในแต่ละโรงพยาบาลจะเป็นผู้จัดการในเรื่องของการฉีดให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับอำเภอพญาเม็งรายแห่งนี้นะเจ้าก็ได้ข่าวว่าท่านผอ.นะคะได้ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนตอนนี้ฉีดไปเป็นจำนวนเท่าใดแล้วเจ้าท่านผอ.
จำนวน
เจ้า
18,000อะประมาณเนี้ยเจ้า
18,000 ก็ประมาณ
เจ้า
50%
เกือบ 50 แล้วเจ้าค่ะ
นะคะเกือบ 50% ของประชากร
ค่ะ
ในอำเภอพญาเม็งรายแล้วคุณหมอเป็นกำลังใจให้นะคะและตอนนี้ปัญหาที่อำเภอพญาเม็งรายเฮามีเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์โควิดมีอย่างแหมก็เจ้า
ค่ะ เจ้า เจ้าตอนนี้เนี่ยพอดีว่ามีการติดเชื้อ ในช่วงนี้อีกหนึ่งรอบนะเจ้าเนาะขณะนี้มีคนไข้ที่อยู่ใน
โอ้
cohort ward ของเฮาอยู่ที่32รายเจ้าเป็นคนไข้สีเขียวแค่1รายนอกนั้นเป็นสีเหลืองสีเหลืองอยู่ที่17รายแล้วก็สีเหลืองเข้มหมายถึงว่าต้อง on ออกซิเจนและต้องลงปอดเนี่ยเจ้าแห่ง14รายเจ้าแต่ว่าในส่วนของเตียงนี่ของเราก็ยังขาดอยู่อันนี้ถือว่า วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะทางทีมงานของท่านอบจ.นี่มาได้เอาเตียงมามอบไว้ให้นะเจ้าเนาะก็จะได้ให้
ค่ะ
ผู้ป่วยของเราได้อยู่สบายขึ้นเนี่ยเจ้าเนาะ
ได้ข่าวว่าผู้ป่วยบางส่วนต้องนอนพื้นก็มีนะคะ
ใช่ตอนนี้นอนพื้นอยู่เจ้าเพราะว่ารอบแรกที่ได้เตียงมานั่นนะเจ้า
เจ้า
จากอบจ.เหมือนกันนะเจ้าพอดีมันเตียงมันพังไปอ่ะเจ้า
ค่ะ เจ้าเจ้า
ก็เลย
เตียงกระดาษนะเนาะ
เนาะ ก็เลยได้เตียง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่า ดีมากเลยเจ้าที่ได้เตียงสำหรับผู้ป่วยเพื่อนจะได้สบายเจ้า
ค่ะ ค่ะค่ะก็ถ้ามีในส่วนของอย่างอื่นแล้วตอนนี้แสดงว่าจำนวนของผู้ป่วยที่กำลังรักษาอยู่กับจำนวนของผู้
ค่ะ
ประชาชนที่จะต้องกักตัวนี่มีก็เจ้า
จำนวนประชาชนที่จะต้องกักตัวตอนนี้มี100กว่าคนเจ้า
100 กว่าคน
เจ้า
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางอบจ.เองนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้โดยท่านวันนี้ท่านผอ.นะคะท่านผู้อำนวยการกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มากับเฮาตวยนะเจ้าท่านเชิดทรงอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ เจ้า ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะรับเรื่องนี้ไปนะคะแล้วก็ขอเป็นหนังสือมาทางอบจ.เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของถุงยางชีพเพิ่มเติมให้กับสำหรับผู้ที่กักตัวเนาะเพราะเปิ้นออกไปซื้อไปหาอย่างบ่ได้นะเจ้าเดี๋ยวอบจ.ก็จะเข้ามาดูแลเพิ่มเติมแหมนะเจ้า
เจ้า ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เจ้าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการเป็นอย่างมากเพราะว่าเราบ่ได้มีงบประมาณในเรื่องของการจัดการตรงนี้นะเจ้าอันนี้ถือว่าเป็นความกรุณาของทางท่านอบจ.นะเจ้าที่ได้
ค่ะ
สนับสนุนเรื่องของถุงยังชีพมานี่เพราะว่าประชาชนมันเดือดร้อนแต้ๆเลยเจ้า 100กว่าคนเลยเจ้าค่ะ
เจ้า ยินดีเจ้าอบจ.เชียงรายเป็นของคนเชียงรายทุกๆคนนะคะและหมู่เฮาก็พร้อมนะเจ้าที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องประชาชนทุกคนเฮาคือคนสมาชิกที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายเหมือนกันหมดทุกคนค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ เราจะก้าวผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ คนเชียงรายไม่ทิ้งกันค่ะ สุมิตาโนรีนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการรายงาน